ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เบื้องต้น เสนอพุทธภาษิตบทว่า วานิโชวะพยังมัคคัง อปะสัทโถ มหัทธโน วิสัง ชีวิตกาโมวะ ปาปานิ ปริวัชเย แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ควรงดเว้นบาป เหมือนพ่อค้าที่มีพวกน้อย มีทรัพย์มาก เว้นจากหนทางที่มีภัย และเหมือนผู้รักชีวิต เว้นยาพิษเสียฉะนั้น ขึ้นชื่อว่าบาปจะมากหรือน้อยก็ตาม ล้วนแต่เป็นสิ่งที่นำความทุกข์มาสู่ผู้กระทำทั้งสิ้น ผู้กระทำบาปทุกคน ย่อมเข้าถึงทุกขติ โดยไม่มีการยกเว้น ฉะนั้นบุคคลผู้ฉลาด จึงควรงดเว้นจากการทำบาป ไม่ว่าจะเป็นที่ลับหรือที่แจ้ง การงดเว้นจากบาปก็คือการไม่ก่อกรรมทำชั่ว ทางกาย ทางวาจา ทางใจ ความชั่วทางกายก็คือการประกอบกายทุจริตสามอย่าง ความชั่วทางวาจาก็คือการ กระทำวจีทุจริตสี่อย่าง ความชั่วทางใจก็คือการกระทำมโนทุจริตสามอย่าง การงดเว้นบาปที่ท่านสอน อย่างเช่นว่าพระพุทธเจ้าเคยสอนพ่อค้าผู้ฉลาด ว่าพ่อค้าที่เดินทาง ไม่ว่าไปที่ไหน ควรเว้นเส้นทางที่มีอันตราย เช่น เส้นทางที่มีสัตว์ร้ายชุกชุม เส้นทางที่มีโจรร้ายชุกชุม เพราะว่า อาจจะไม่ปลอดภัยจากทรัพย์สินสมบัติของตน และพระองค์ทรงสอนให้รู้จักรักษาเอาชีวิตให้รอดปลอดภัย เพราะธรรมดาว่า คนทุกคนย่อมรักชีวิต พยายามหลีกเลี่ยงงดเว้นจากอันตรายทั้งหลาย และ ยกตัวอย่างว่า เหมือนเรารักชีวิตเราป้องกันชีวิตจากยาพิษต่างๆไม่ให้เข้าสู่ร่างกายฉะนั้น บุคคลจึงควร งดเว้นให้ห่างไกลจากบาป เหมือนคนที่เดินทางไกล งดเว้นจากภัยในเส้นทาง เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็ ท่านมีกำหนดการเดินทางไปไหนกันบ้าง <laughs> นะ เส้นทาง เส้นทางสายบุญเส้นทางธรรม วันนี้ทอดกฐินหลายวัดเหมือนกันนะตรงกับวันอาทิตย์ ไม่ทราบว่าท่านไปทอดกฐินกันที่ไหนที่จำได้ นึกออกตอนนี้ก็มีแก่ๆสถานีวิทยุก็คือวัดโคกโดน วัดโคกโดนไม่ไกลเท่าไร วันก่อนนี้ไปทำบุญไว้ล่วงหน้าแล้ว ท่านอาจารย์พระครูวิชิตกิจจาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอควนขนุน ท่านก็ให้ พระพ่อท่านแก้ว มาเป็นที่ระลึก นี่ท่านผู้ฟังถ้าใครไปตอนนี้น่าจะยัง ยังเช้าอยู่เลยนะ หรือว่าใกล้โยท่านผู้ฟังโยแก่วัดกอย่างวันนี้ กฐินวัดกอย่าง หรือใครโย แก่แก่สี่แยกปูทอง <laughs> วัดไทยวังวันนี้ หรือ ใครโยแก่แก่วัดมะกอกเนื้อ อันนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ข้ามต้นรถไฟไปก็ เลี้ยวโค้งซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> แต่ว่างๆนิดท่านกวาง เส้นทางไปวัดมะกอกเนื้อนี่มันน้นอย่างเป็นเลนเดียวอยู่ ยังไม่เซเลนที่ เดี๋ยวรอสมัยหน้า เพื่อรัฐบาลไม่ขยาย ถนนในกว้างออกเลย ทำไมสบายอย่าให้มีลุ่มอย่าให้มีบ่อ อย่าให้คลุกคลัก รับมองของใครดี ของกำนันไรดี กำนันนกก็ไม่อยู่แล้ว <laughs> ผู้รับเหมาที่ว่า ชายข้องมีคุณภาพสักนิดนะท่านกวาง นักการเมืองท้องถิ่นนี่ทำต้นในบายไปวัดมะกอกเนื้อ หรือท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่แถว ชัยบุรี วันนี้วัดเข้าเมืองเก่า นะท่านผู้ฟัง วัดเข้าเมืองเก่าชัยบุรี อ่าถึงก็อีกวัดหนึ่งที่นึกได้ อยู่แก่ๆบ้านอาตมา ป่ายอม วัดคลองใหญ่วันนี้ท่านผู้ฟัง วัดคลองใหญ่ก็ไปไม่ยาก เนี่ยเส้นทางก็ไปทางอำเภอเดี๋ยวนี้ ล้นบายมากท่านผู้ฟัง ตรงนั้นที่หน้าอำเภอพระพยอมตอนนี้เขาก็ย้ายเป็น ซ่องสองทางแล้ว นะแล้วก็ไปบรรจบกับ ตรงนั้นที่เคลื่อนก็เรียกว่าเคลื่อนหัวงาน นะด้นบาย แล้วก็น่าจะ ทำต่อไปจนถึงนู้นเลยเที่ยว ไปบางโลไป โลตอมไปออกโคบสิบันพดเข้าโพ นะต่อไป มีความเจริญมากขึ้นท่านกวาง ที่ลานก้อยนี่เจริญไปก่อนแล้ว ลานก้อยนี่ถนนก็อุ่นทางเขากว้างกว้างสบาย นี่ขยับขยายมาที่เส้นคลองใหญ่แล้วบายแล้ววันนี้ก็ไปทำบุญต่อกฐินกันได้ ส่วนกิจนิมนต์ของอาตมาวันนี้ก็ มีงานบวชท่านกวาง บวชนาคที่วัดเข้าออตอนเช้านี้ นาคก็คือลูกชายของดอกเตอร์ปิสันนุนเกลียง เก่งมากจบจบต่างประเทศมา ก็ถือว่า อายุอย่างน้อยยี่สิบสองปีครับบวช ตั้งใจจะบวชที่วัดเขาออ น้องมดปัณวัฒน์ กีรติดุสิตรูด เดิมที่นามสกุลหนุนเกลียงหนุนเกลียงน่าจะมี ญาติพี่น้องท่านผู้ฟังรู้จักหลายคน วัดเขาออถือว่าเป็นวัดสำคัญของจังหวัดพัทลุง กฐินต่อไปเรียบร้อยแล้ว วันก่อนบิ๊กโจ๊กมา <laughs> ไม่ทราบ ได้เกือบเกือบล้านมั้งใช่ป่ะ ก็ถือว่า ผ่านไปโดยดีปีนี้ วัดบ้านสวนนี่ย้ำสักทีเวลาท่านฟังนะเพื่อ ใครจำไม่ได้หรือว่าท่านเพิ่งเปิดฟังรายการ วัดบ้านสวนปีนี้ ตอนวันที่ยี่สิบห้า แต่บางคนไปเล่ไป ไวนิ้วข้างทางไป ที่เขาติดไว้ข้างทางอาจจะสับสน <laughs> หยิบเซ่หยิบห้า มีคนพูดสงสัยกันว่ากันไหนตอดหรือร่องร่องวัน <laughs> ความจริงตอดวันเดียวแต่คือวันหลัง นะ ในวัดบ้านสวนนี่พอตานเก่งฉลาดนะ ทำสองวันเลย คือจริงๆหยิบเซ่เป็นวัน วันวันส้มโพธิ วันส้มโพธิผ้ากฐิน แล้วก็ มีมหรสพเล็กน้อย แต่ที่สำคัญก็คือ วัดบ้านสวนนี่กับวัดเขาออมีความ ผูกพันกันในเรื่องของพิธีกรรม ไสยเวท โดยเฉพาะเรื่องของ ยาสมุนไพร วัดบ้านสวนนี่เป็น ที่โดดเด่นเรื่องของยา วัดเขาออนี่โดดเด่นในเรื่องของเกจิอาจารย์เรื่องศักดิ์สิทธิ์ หรือ ที่นี่ ก็มีการอุ้งข้าวเหนียวดำยาสมุนไพรด้วยกันครับ กับประมาณหัวค่ำนะปอนกันที่ที่เจ็ดหัวค่ำรู้สึกว่า ที่พอรุ่งเช้าวันเสาร์วันที่ยี่สิบห้าก็ เป็นวันกำหนดการตรวจกฐินของวัดบ้านสวน เอา กล่าวถึงวัดเขาออสักนิดก็แล้วกันครับ ต่างๆที่ท่านผู้ฟังหลายคนก็รู้แล้วแต่ว่าท่านผู้ฟังที่อยู่ไกลๆบางท่านอาจจะไม่ ไม่ทราบรายละเอียด แต่คงจะไม่ไม่กล่าวทั้งหมดกล่าวพอเป็นพอประมาณ เนื่องจากว่าเป็นวัดสำคัญของอำเภอควนขนุน วัดเขาออนี่เดิมที่ก็ มีพราหมณ์มาอยู่เรียกว่าพราหมณ์เป็นผู้บุกเบิกก็ได้ นะ เราเห็นได้ว่าพิธีกรรมพิธีการต่างๆที่วัดเขาออนี่มีลักษณะคล้าย ของอินเดียโบราณ เพราะว่าพราหมณ์ก็มาจากอินเดีย สืบสืบต่อๆกันมา โดยเฉพาะเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์ วิชาอาคมต่างๆอยู่ยงคงกระพัน นะ มีฤาษีด้วย เนี่ยใจในถ้าเคยเข้าไปใน ทำชัดทันบรรพตนี่จะมี รูปฤาษี นะหรือว่า พระเกจิอาจารย์และรูปและได้องค์ตั้งอยู่ เนี่ยเรียกว่า เขาได้รับ วัฒนธรรม มาจากพราหมณ์หรืออินเดีย เจ้าวาดที่เป็นผู้มีชื่อเสียงระดับประเทศก็ พระครูสังฆวิจารณ์ชัดทันบรรพต หรือว่าคนบ้านเราเรียกว่าปอฐานตองเท้าอาจารย์ตองเท้า เนี่ย ส่วนมากเวลาก็บนไม่ว่าจะเป็นบนบวชหรือบนโน่นบนนี้บนนั้น ให้ได้พอได้สมปรารถนาก็มาแก้บนกัน นะ พอฐานตองเท้าแต่ว่าพอฐานตองเท้านี่ ตอนที่ท่านบวชก็ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าท่านบวช บวชบวชกับอาจารย์ท่านไหนนะ รู้ๆกับท่าน เป็นเจ้าวาดนะนะตามประวัตินะ แต่ว่าเรื่องของแพทย์แผนโบราณเรื่องของยาสมุนไพรนี่มีมากในสมัยนั้น แล้วก็พอท่านตองเท้านี่มีเส้นผมสีขาวที่อยู่บนบนศีรษะท่าน ว่า ไม่สามารถโกนหรือตัดขาดได้ เนี่ยก็ที่มีลักษณะพิเศษบางนี้มีหลายคนนะ ก็บอกว่าบางคนพอตัดแล้วเจ็บไข้ไม่บาย ก็เลยปล่อย หรือบางคนที่ว่า มีคุณสมบัติพิเศษ พระอาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดตรัง ศิษย์สายก็อเหมือนกัน มี มีโคร ไม่ใช่โครหรอกเป็นเป็นคนที่ขึ้นที่ที่ใต้กลางที่คอ เบ็ดโคนนี่ เบ็ดโคนนี่โคนไม่ไม่ขาด ถึงก็ว่าไม่ใช่เป็นการเล่นกลหรือว่าอะไรก็ลองให้คนอื่นลอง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 เล่โกน ลองตัดเลยตัดไม่เข้าจริงๆตัดไม่ขาดนี่เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันนะ โครมันลวด นะ แต่ว่าเรื่องปนี้มันเป็นเฉพาะบุคคลนะ นะ เนี่ย ส่วนเรื่องการบวช การบวชบางที่ บางคนนี่บนเพราะว่า อยากได้ สิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษา หน้าที่การงาน เรื่องบางคนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ว่าถ้าบนใน รอดปลอดภัย จากอาการเจ็บป่วยก็จะมา มาบวชบ้างมาถวายสังฆทานบ้าง นะ เพราะฉะนั้นวัดเขาถือว่าเป็นวัดสำคัญ ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนาน นะ นี่แหละ ถึง ก็เรียกว่าสมณศักดิ์ราชทินนามของปตัน ทองเท้านี่ พระครูสังฆวิจารณ์ชัตทันบรรพตนี่ ก็มีนานในสมัยนู้นเลยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารอห้า นะ ก็เลยถือว่า เป็นวัดที่สำคัญ นะ พัทลุงเรานี่มีเรื่องเล่า สำคัญสำคัญอย่างต่อเนื่องเรื่องแม้กระทั่งว่า ท่านขุนพันธ์ ขุนพันธรักษ์ราชเดช ก็ถือว่าเป็นศิษย์สำนักคอที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ อ๋อพอพูดถึงท่านขุนพันธ์ รายการของลุงวีว่าจะเช้านี่จะ มีคนนู้มีชื่อนึงได้ออกชื่ออากาศเกือบทุกเช้าเลยนะ ผู้พันตรี ผู้พันตรีนี่คือใครอันธมาน่าจะเคยเห็นคนนั้นไม่ที่ขี่รถเครื่อง เวลไปเวลมารอบๆวัด ใช่ไหม แต่ว่าไม่สับ ไม่ถึงเคยนะ ที่ว่าลุงวีพูดถึงตอนเช้าผู้พันตรีแค่ตัวมันก็เปล่งประจำนะ ทีนี้พอพูดถึงตันคุณพันหรือว่าผู้พันตรีก็ดี ถ้าไม่ถึงตอนนี้เลยปัตตาลุงเรามีชื่อเสียงโด่งดังเลย ไม่รู้ชื่อเสียงว่าชื่อเสียหรือว่ามันปลื้อแต่ว่ามี ข้าวระดับประเทศละ สองสามวันที่ผ่านมานี่ หรือว่าไม่ใช่สองสามวันเลยนะเป็นอาทิตย์แล้วนะข้าวนี้ แต่ว่าก็ตามมา แปลงตราหูไหม ที่เตียวเข้าบรรทัด ก็ตามมาแปลงเสียแป้ง ไม่สับ ขณะที่ออกอากาศตอนนี้นี่ไม่สับพบแล้วไม่หรือมันปลื้อ เทือกเขาบรรทัดนี่มันมีมานานแล้วนะชื่อก็มาเทือกเขาบรรทัดนี่ อาตมาเกิดมาหรือท่านกวางบางท่านเกิดมาก็ได้ยินแล้วใช่ไหม เทือกเขาบรรทัดนี่เป็น แหล่งเรียกว่าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ไม้ป่าสัตว์ป่ามากมาย แล้วก็มีแม่น้ำลำคลองไล่ซ้าย คลองนาคลองมาเดือคลองป่าบอนคลองพลูพออะไรต่างๆนะ แล้วก็แม่น้ำไล่ไล่โน่นไล่ลงออกทางนู้นไล่ไปถึงทะเลสาบสงขลา ทีนี้ฝั่งตะวันตกก็มีแม่น้ำเหมือนกัน นี่เข้ามาเข้ามาเทือกเขาบรรทัดนี่มันมันคลุมนะ คลุมจังหวัดปัตตานีจังหวัดตรัง นะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำปะเลียน คลองหลีพรคลองละหูใช่ไหม เนี่ยนี่ที่เข้าโด่งดังกับหมู่บ้านด้วยตัวหมู่บ้านตระใช่ไหมหมู่บ้านตระเป็นพื้นราบที่อยู่ในเทือกเขา ก็ลือถึงท่านถึงศักดิ์สิทธิ์อะไรกันกัน นะ แต่ว่าเทือกเขาบรรทัดนี้ถ้าถ้ามาจังหวัดไรมั่งที่ครอบคลุมกับสตูลไปถึงสตูลนะ สงขลา ตรัง ปัตตานี เนี่ย เทือกเขาบรรทัดนี้อยู่ในการดูแลของ ทรัพยากรทางธรรมชาตินี่ ก็ มีการรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้ พืชธรรมชาติ น้ำตกน้ำตกมีมากท่านก็ น้ำตกอะไรบ้างน้ำตกต้นเตะน้ำตกต้น น้ำตกปล่อยวัน น้ำน้ำตกปล่อยวันมีชื่อเสียง น้ำตกไส้รุ่ง น้ำตกมโนรา น้ำตกนกรำน้ำตกวังตออะไรแบบนั้น น้ำตกต้นไพรทองสวยงาม น้ำตกน่านฟ้า นะ เรื่องอาตมาเคยไปเที่ยวตรงนั้นประทับใจยังน้ำใสไหลเย็น แต่ไม่ค่อยเห็นปลา ส่วนมากปลาไม่ค่อยมีนะแถวแถวน้ำตกแถวในป่าแต่ว่าน้ำใส รากไม้โขดหินสวยงาม เคยไปเที่ยวที่เขาคลาม สวยบรรยากาศดี นะแต่ว่าช่วงนี้ดูฝนไม่น่าเที่ยวแต่เลยต้องไปช่วงหน้าร้อนนั่นก็ นะ อันนี้พอพูดถึงป่าพูดถึงธรรมะกันบ้างทีนี้ ธรรมะถ้าว่าพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับป่า พระพุทธเจ้านี่ทรง ตรัสว่าภิกษุนี่แบ่งหลักๆเป็นสองประเภท หรือว่า พระควายปริยัติกับกว่าพระควายปฏิบัติปฏิบัติ ควายปริยัติก็เรียกว่า พระ คันธตุระคันธะคือคัมภีร์ศึกษาเรียนรู้คัมภีร์ แล้วก็วิปัสสนาธุระ พระควายที่เป็น วิปัสสนาจารย์หรือพระที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ถ้าบ้านเราก็เรียกว่า พระบ้านกับพระป่า อรัญญวาสีหรือคามวาสี เนี่ย คามะแปลว่าบ้านเนี่ยภาษาบาลี อรัญญะแปลว่าป่านะ ทีนี้ถ้าพูดถึงป่านี่ก็ต้องนึกถึงพระป่า ญาติโยมส่วนมากไม่ค่อยได้สัมผัสหรอกพระป่านะ เพราะว่าท่านอยู่ในป่า ไม่จำเป็นก็ท่านไม่ค่อยออกมา ปัจจุบันนี้มีไม่มากเลย ตอนอาตมาบวชใหม่ๆพรรษาตอนๆนี่เคยไปสัมผัสชีวิตวิถีพระป่าอยู่กัน ไม่ว่าจะเป็นที่สุราษฎร์ธานีหรือว่าที่ภาคอีสาน แต่ถ้าพูดถึงประเทศไทยนี่พระป่ามากที่สุดก็อยู่แถวภาคอีสาน โดยเฉพาะศิษย์ของ พระอาจารย์ฟันอาจารย์โร หรือว่าพระอาจารย์มั่นปุริตโต มีลูกศิษย์มากใช่พระป่า ทีนี้วิถีชีวิตของพระป่ากับพระบ้านต่างกันหรือ พระบ้านกันเหมือนเหมือนที่โยมเห็นตอนนี้ นะ พระบ้านก็มีอะไรบ้างมีสวดมีเสก มีการก่อสร้าง <laughs> มีการตอดผ้าป่ามีการตอดกฐินอยู่ เรียกว่าตั้งปีตั้งจานก็โยปานีแหละ นะ ทีนี้ ถ้าพูดว่าแล้วพระป่ากับพระบ้านพระได้ดีว่า ถ้าเรามองแบบผิวพื้นอาจจะมองว่าโอ้พระป่าน่าจะดีว่านะ เพราะว่าท่านไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องของวัตถุ แต่ในความเป็นจริงนั้นไม่ว่าพระป่าหรือพระบ้าน อยู่ที่การ ประพฤติปฏิบัติของตัวตนเอง เหตุไรที่ว่าไม่มีความแตกต่างกัน ในเรื่องของจิต ในเรื่องของคุณธรรม เพราะเรื่องของจิตเรื่องของคุณธรรมนี้ มันเป็นปัจเจกบุคคลก็คือว่าใครทำใครได้ นะ พระที่อยู่ในเมืองหรือพระที่อยู่บ้านที่ ที่เขาเรียกว่าเป็นพระอริยบุคคลก็มี หมายถึงว่า ท่านสัมปันสันโดษหรือหรือว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีมาก แต่โดยมากแล้ว โอกาสถ้าเกิดว่าโยป่ากับโยเมืองโยบ้านนี่โยป่ามีโอกาสที่จะ สงบสงัดกัดเกลากิเลสได้ดีว่าเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่มี สิ่งที่มาโยอยู่หรือว่าไม่มีสิ่งที่มารบกวนจิตใจมาก แต่ทางนี้ทางนั้นไม่ใช่ง่ายนะ การ การไปอยู่ในป่านี่มันไม่ง่าย เพราะอะไรท่านกวาง เพราะพระที่จะอยู่ไปอยู่ในป่าหรือว่าโยมเองใช่ไหม เอาง่ายๆไปนี่ก็ได้ โยมที่มีทำไร่ทำสวนหรือว่าคนกรีดยางตัดยางนี่ อาจจะพบว่าการใช้ชีวิตอยู่ในป่านี่บางทีมันก็ ไม่บายเหมือนอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอยู่ในลาดใช่ไหม เพราะอะไรต้อง ลำบากกับยานเชียกมั่งกับสัตว์ร้ายมั่ง หรือว่า ความไม่สะดวก ต่างๆที่อยู่ในป่า ส่วนปลานี่ อุปกรณ์ไรก็น้อย ไปปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าก็ ปัญหาอุปสรรคก็ย่อมมากว่าญาติโยม หรือว่าคนที่ไป เป็นอาชีพเป็นพรานอยู่ในป่า นะเนี่ยเหมือนฟังเขาที่เขาสัมภาษณ์ที่เขาไป ติดตามเสียแป้งนะ เขาบอกว่า คนธรรมดาไปอยู่ใน ป่าดงดิบหรือว่า ป่าที่มีความรกตามธรรมชาตินั้นอยู่ยากนะ หนึ่ง เรื่องของน้ำดื่มเรื่องของอาหารการกินก็ยาก สองเรื่องเส้นทาง ถ้าเกิดว่าไม่จำนานนี่ลงได้ นะ แม้แต่ปลาเองนี่ถ้าตะลุกวังจำได้เข้าสมัยก่อน อีล็อกก็ล็อกอีอินดูก็อินดูนะ ที่ว่าเขาย่อยที่โคราชนะ แล้วก็ไม่ใช่รายรายเดียวไม่ใช่รูปเดียวนะไล่รูปไล่รายแล้ว ที่ต้องการไปปฏิบัติกรรมฐานในป่าแต่ปรากฏว่าหลงป่า พอหลงป่าทีนี้ปลายุคนี้สมัยนี้ ท่านติดโทรศัพท์มือถือไปด้วยใช่ไหม ก็โทรไปอ่ะ ญาติโยมว่าช่วยที่แต่หลงแล้วอดแล้ว ยืนบาทก็ไม่ได้ ทีนี้ไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้ว แล้วที่เป็นข่าวดังเพราะว่า เดือดร้อน กรมป่าไม้หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนั้น หรือว่าหน่วยกู้ภัยนี่ไปช่วยนี่ สำนักข่าวไปทำข่าวนี่ ตรงที่เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินไปช่วยนั่น นั่นเองเพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายนะ การใช้ชีวิตอยู่ในป่า แต่ถ้าเกิดว่า พระภิกษุรูปใด ที่ท่าน ปฏิบัติได้อยู่ได้นี่ กรรมฐานหรือธรรมะมันจะเจริญ จิตใจของท่านจะงดงามน่ากราบน่าบูชามาก เพราะถือว่าเป็นการ ขัดเกลากิเลสอย่างดีเลย นะ ส่วน วิถีชีวิตของท่านนี่พระป่าส่วนมากท่านไม่ค่อย อยากจะพบปะผู้คน ไม่ใช่ว่าท่านยิ่งหรือว่า ท่านไม่มีเมตตาต่อญาติโยมไม่ใช่ แต่ว่าท่านเป็นคนที่ลักษณะคือชอบความสงบสงัด แล้วก็เคร่งครัดในเรื่องของธรรมวินัย นี่ท่านเรียกว่ามีความเป็นอยู่อย่างสบาย เบากายเบาจิต ส่วนเพื่อนสหธรรมิกหรือว่าพระภิกษุด้วยกันนี่ ก็สามารถพบปะพูดคุยได้แต่ว่าไม่คุยกันมาก ถ้าคุยก็คุยกันในเรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่คุยเรื่องการเมืองไม่คุยเรื่อง ที่ไร้สาระ ถ้าท่านผู้ฟังเคยสัมผัสท่านจะบอกว่า พระธุดงค์ก็ดีพระป่าก็ดีท่านจะเป็นลักษณะว่าพูดน้อย แล้วก็ สงบสงัดเสงี่ยม การเป็นอยู่ก็เรียบง่าย อ่าถ้ายกตัวอย่างให้เห็นชัดไปนี้ว่าอาตมาเคยอยู่ที่ที่สวนโมกที่สุราษฎร์ กุฏิอยู่ตามป่านั่นก่อน ทีนี้ กุฏิมันไม่ได้หลังเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มาก เออหลังคาแต่หลังคาดีสักนิดเนี่ยก็มาดีไม่ถึงว่าหลังคาสังกะสี อันนั้นดีแล้วนะ <laughs> ส่วนปลาป่าบางอย่างนี่หลังคาก็มุง ใบตองถึงใบเรียกว่ามุงจาก แต่นี่ที่ส่วนหมกนี่เป็นหลังคาสังกะสี แถวนั้นเนี่ยเกิดว่าวันไหนกิ่งไม้งักลงมาป้งปังปังดังน่าตกใจเหมือนกัน <laughs> คนตกทีกล้าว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  นะ แต่ยุ่งก็มากต้องใช้มุงใช้มุง บางหลังก็ ญาติโยมเขา เรียกว่าใจดีไปติดมุงลวดไว้ให้ก็พอบรรเทาภัยจากยุงหรือ เลือบรินสัตว์ต่างๆนะ นอกจากว่าเล็กๆแล้ว ทีนี้ น้ำจะใช้กันลำบาก บางครั้งก็มี มีทั้ง ทั้งเล็กๆไปตักมาจาก บ่อน้ำแต่ว่า ดีอย่างเขาทำมันนั่นไหมต่างๆ เป็นเป็นบ่อน้ำร่วมส่วนร่วมมัน แล้วก็ ถึงเวลาก็เอา เอาตั้งไปตักมาใช้ที่กุฏิ ไว้ ล้างหน้าล้างตาเวลาออกไปทำวัดสวดมนต์ นะ คราวนี้อยู่ลำบาก แต่ว่า มันเงียบสงบสงัด บางทีได้ยินเสียงนั้นมันบายใจเหมือนกันนะเสียงริ่งรีดไรร้องในป่าวิ่ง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  นะ <laughs> แล้วก็ มันลดความฟุ้งซ่านได้มากนะ แต่ถ้าปล่อยไม่นี่ โดยเฉพาะถ้าเกิดเอาเป็นปลาไม่ อาจจะมีความกลัว หรือว่าความเบื่อได้ แต่ถ้าว่าพระที่ท่านบวชมานานต้องการความสงบสงัดอย่างที่บอกกัน ตอนจะรู้สึกว่าความวิเวกตรงนี้มันทำให้เกิดความสบาย ได้ยินจิตอย่างแท้จริง ว่ากิเลสตัวไหนมันเกิดขึ้นกิเลสตัวไหนมันดับไป ธรรมตัวไหนมันเจริญ ธรรมตัวไหนที่ว่า ดียิ่งขึ้นทุกๆวันทุกๆวัน เนี่ย เรียกว่า จิตใจของท่านเกิดความสว่างไสวหรือดวงปัญญาเกิดขึ้น นะ แล้วถ้าว่า ความเป็นอยู่เรื่องของอาหารการกินมันพื้นโดยมากแล้วปลาปลานี่ชั้นไม่มากท่านก่อน ออกไปบิณฑบาตหรือว่าชั้นที่โรงชั้น ของวัดของสำนักนั้นแล้วก็แยกย้ายกุฏิใกล้กุฏิมัน หรือบางแห่งท่านก็ไปรับบิณฑบาตแล้วตั้ง พาอาหารไปชั้นที่กุฏิ แต่ก็ไม่เก็บไว้ชั้น เบอร์เพนส่วนมากจะชั้นเบอร์เดียว เพราะไม่ได้ทำงานหนักนี่ พระวัดป่าก็ออกกำลังกายหรือใช้แรงงานอย่างนี้ก็ กวาดใบไม้ตามข้างทาง ปัดกวาดกุฏิเล็กๆน้อยๆไม่เหนื่อยมาก หรืออย่างนี้ก็เดินจงกรมเดินไปเดินมา เนี่ยก็เลย ชั้นหน่อยทำให้เบากายพอเบากายก็เบาจิตอย่างที่กล่าวแล้ว บางองค์ถึงกับปณิธานว่า เสื้อตรงพี่หรือซี่ตรงป้อมมานั้น <laughs> ก็ว่าเสื้อตรงพี่เสื้อตรงพี่มันก็ว่าชีวิตนักล่าเหมือนกับฆราวาสญาติโยม ต้องทำมาหากินต้องมีทรัพย์สินเงินทองให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ต้อง มั่งคั่งพลังพร้อมรังรวยเรียกว่าเสื้อต้องหากิน ในขณะเดียวกันนี่ฤาษีต้องพ่อไม่ถึงว่าผู้ปฏิบัติธรรมนี่ จะกินบายอยู่บายไม่ได้หรอกว่าถ้ากินบายอยู่บายพี่ลงพุงก็ เรียกว่า <laughs> กิเลสมันเจริญ ทำให้เกิดความขี้เกียจขี้คลานหรือว่านอนได้ เนี่ยต้องกินหน่อยๆชั้นมือเดียวแต่ว่างั้น หรือปลาบางปลาป้าบางรูปนั้นท่านปฏิทานว่า เป็นปลาต้องกินอย่างเสื้อคือเวลา ญาติโยมถวายอาหารมากๆก็ชั้นมาก แต่บางทีก็ญาติโยมไม่มีไม่มาก หรือบิณฑบาตได้น้อยก็ชั้นน้อย มันกับเสื้อใช่ไหม บางทีมันสับจับซัดใจได้ มันก็กินเอมไปเบอร์นั้น แต่บางทีมันหาเหยื่อไม่ได้ <laughs> มันก็อดหรือว่าหิว แต่เราคงก็ได้ยินว่าสั้นจัดเสื้อไม่ก็เนื้อเปิ่นกินนั่นคือยิ่งในศักดิ์ศรี ส่วนปลาบางท่านก็บอกว่า อาจจะไม่เป็นเสื้อ จะเป็นปลานี่แหละ คือชั้นแต่พอดี นะ ไม่ชั้นมากจนเกินไปเลยก็ไม่ชั้นน้อยจนเกินไป หรือก็มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง พออยู่ได้พอสบาย อันนี้ก็เป็นรูปแบบรูปแบบนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ แต่ละฐานนะเพราะว่าไม่เหมือนกันร่างกายของแต่ละฐานไม่เหมือนกัน ส่วนจิตนี่ ต้องทำความเปลี่ยนเหมือนกันจึงจะเจริญได้ อย่างท่านกว้าง เราสามารถนำไปประยุกต์ได้นะไม่ว่าอยู่ ป่าอยู่บ้านอยู่เมือง คือหมายถึงว่า พยายามขัดเกลากิเลสให้ดี นะ ขัดเกลากิเลสให้ดีกิเลสเกิดขึ้นมาตัวไหนความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมา เรารู้เท่าทัน แล้วก็กำจัดให้มันเบาบางออกไป ชีวิตเราก็มีแต่ ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป หวังว่า ช่วงนี้เทศกาลนี้ท่านทุกคนก็ได้รับบุญกุศลจากการไปทอดกฐิน วัดนู้นวัดนี้หรือว่าถ้าไม่ได้ไปก็ส่งจิตส่งใจไป อยู่บ้านเปิดวิทยุรับฟังรายการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบันเทิงเสียงเพลงหรือว่าเรื่องของเสียงธรรม นะเราก็ มีความสุขแล้วเรียกว่าไม่เสียที่ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา และตอนเวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ก็อนุโมทนา กับการติดตามรับฟัง ตันคิดหวังสิ่งไหนที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปธรรมไม่เลี้ยววิสัย ก็สิ่งนั้นจงประสำเร็จ ก็ท่านมีโภคทรัพย์คือเงินทองข้าวของ ชายสร้อยไม่บกพร่อง ก็ท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ท่านไหนที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายท่านไหนที่ว่าสบายดีก็ขอให้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาทุกที่ปาราตรีกาล พบกันใหม่ครั้งวันพระหน้าเจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบเอ็ด เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เบื้องต้น เสนอพุทธภาษิตบทว่า วานิโชวะ พยังมัคคัง อปะสัทโถ มหัทธโน วิสัง ชีวิตกาโมวะ ปาปานิ ปริวัชเย แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ควรงดเว้นบาป เหมือนพ่อค้าที่มีพวกน้อย มีทรัพย์มาก เว้นจากหนทางที่มีภัย และเหมือนผู้รักชีวิต เว้นยาพิษเสียฉะนั้น ขึ้นชื่อว่าบาปจะมากหรือน้อยก็ตาม ล้วนแต่เป็นสิ่งที่นำความทุกข์มาสู่